ข่าวลือ Suzuki Motor Thailand เตรียมปิดกิจการในไทยปลายปีนี้ ข่าวลือนี้มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ให้ข้อมูลหนักแน่นว่า Suzuki ในประเทศไทยจะถอนการผลิตภายในปีนี้ พร้อมมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวแทนจำหน่ายของ Suzuki ที่มีการปิดตัวลงหลายแห่ง หรือเปลี่ยนดำเนินธุรกิจการจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้ออื่นแทน ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจาก Suzuki Motor Thailand แล้ว ยืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นความจริง โดยข้อมูลจากผู้ใช้ TikTok ดังกล่าว เผยว่า Suzuki Motor Thailand ไม่มีการนำเข้าหรือขยายการผลิต จะมีการยกเลิกกิจการในประเทศไทย ส่งผลให้ตัวแทนจำหน่ายแต่ละจังหวัดปิดตัวลง พร้อมระบายรถยนต์และอะไหล่ที่อยู่ในสต็อก โดย TikToker รายนี้เป็นผู้ใช้รถยนต์ Suzuki ด้วยนะครับ พร้อมเน้นย้ำว่านี่เป็นข่าวสำคัญในการปิดกิจการในไทย และปลายปีนี้ Suzuki จะถอนการผลิตทั้งหมด อาจทำให้ลูกค้าต้องนำเข้าอะไหล่จากอินโดนีเซีย ซึ่งนั่นอาจส่งผลต่อราคาอะไหล่ที่แพงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงการเกิดขึ้นของ อี อี ซี หรือโครงการระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการค้าและการลงทุน หนึ่งในการต่อยอดคืออุตสาหกรรมยานยนต์ เพิ่งจะมีการเกิดขึ้นในยุคคสช.และไม่ได้อะไรจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอีกด้วย ล่าสุดทางด้าน Suzuki Motor Thailand มีการเปิดเผยถึงข่าวดังกล่าวที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียล เผยว่าจากกรณีข่าวที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ ทางบริษัทขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น และบริษัทยังมีแผนการจำหน่าย และให้บริการหลังการขายสำหรับรถยนต์ Suzuki ขอให้ทุกท่านอย่าหลงเชื่อข้อมูลอันเป็นเท็จ และแหล่งข่าวที่ไม่เป็นทางการจากทางบริษัท ถือว่าเป็นการยืนยันชัดเจนจากทาง Suzuki เกี่ยวกับข่าวลือดังกล่าวที่เกิดขึ้น และทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร สามารถแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ